ความตั้งใจของไร่รื่นรมย์นะคะ เราอยากจะพัฒนาธุรกิจเพื่อสังคมให้มันอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วเปิ้ลเองเนี่ยจบนิเทศมาไม่มีองค์ความรู้เรื่องของพัฒนาชุมชนหรือเรื่องของคนเลย เป็นผู้หญิงตัวเล็กคนนึงไปบอกใครแล้วใครจะเชื่อ ก็เลยตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่นี่ แล้วก็เริ่มต้นจากการทำนาเนี่ยแหละค่ะ ชื่อสิริวิมลกิตพานิชนะคะ ชื่อเล่นชื่อเปิ้ลค่ะ ไร่รื่นรมย์เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เปิ้ลอยากให้เป็นพื้นที่ที่ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ เป้าหมายสูงสุดของเราคือการพัฒนาชุมชน หลายคนเนี่ยมีพื้นที่เยอะแต่เขาไม่รู้จะทำไงกับพื้นที่ อย่างแรกเลยเราให้เขาค้นหาก็คือค้นหาหัวใจของพื้นที่ว่าจริงๆหัวใจของพื้นที่ของเขาอะเขาอยากทำอะไร มันเลยทำให้ เข้าใจ passion ในการที่จะค้นหาตัวเองว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำเราทำไปเพื่ออะไรเปิ้ลมองเหมือนกับว่าเราเล่นดนตรีอะค่ะ เราจะสอนตัวโน้ตให้เขาเฉยๆ แต่สุดท้ายแล้วเขาต้องเป็นคนเล่นเพลงเอง เพราะสุดท้ายมันก็จะออกมาเป็นแบรนด์ของคุณค่ะ หลายคนก็ถามว่าไม่กลัวหรอ หรือว่าทำไมต้องมาลำบากอะไรอย่างนี้ เราก็มองว่าเราได้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของเรา แล้วเรารู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่า และในขณะเดียวกันเนี่ย เรารู้สึกว่าทุกวันที่ตื่นมาเนี่ย เราอยากจะตื่นมาเพราะว่ามันมีสิ่งที่เรารอทำอยู่ แล้วมันส่งผลกับ Impact กับอีกหลายๆคน Passion ต้องมาควบคู่กับการจัดการที่ดี มันถึงจะไปรอด ในปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วย มันก็ทำให้เราสามารถสบายขึ้น แล้วเราก็สบายใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราสามารถควบคุมด้วยแอปพลิเคชัน หรือว่าเทคโนโลยีได้นะคะ จาก 7 ปีที่เปิ้ลมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็จุดเริ่มต้นที่เริ่มจากแทรกเตอร์ จนตอนนี้ในปัจจุบันก็ยังใช้แทรกเตอร์อยู่เนี่ย ได้เห็นถึงการพัฒนาของแทรกเตอร์นะคะ ตั้งแต่ เตรียมดินนะคะ ไถพรวนไปจนถึงการปลูก ไปจนถึงการเก็บเกี่ยว ไม่พอที่เก็บเกี่ยวนะคะ ยังสามารถต่อยอดจากที่หลายคนเกษตรกรมองว่าเป็นขยะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฟางก็ดีเนี่ย สามารถนำไปอัดฟางได้ ทำให้เกิดมูลค่าและเกิดคุณค่า เป็นอาหารสัตว์ได้ และไปทำปุ๋ยได้ ไปคลุมดินได้เนี่ย มันเป็นประโยชน์กับการทำเกษตรอินทรีย์มากๆเลยค่ะ แทรกเตอร์คูโบต้านะคะ ตอบโจทย์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงสุดท้าย แค่เปลี่ยนพ่วงหลังเนี่ย เปิ้ลมองว่าอเนกประสงค์มากนะคะ มันคือครบวงจรมากๆค่ะ Passion เริ่มต้นจากแรงบันดาลใจแล้ว สุดท้ายมันต้องจบที่การจัดการที่ดี โดยการใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม ภูมิปัญญาเข้ามาเสริม อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ เพราะว่าถ้าคุณคิดได้แล้ว คุณก็ทำได้ค่ะ